เก้า ไขมันดีและ เก้า ไขมันเลวที่คนไทยเข้าใจผิดกันเยอะมากๆ และทำให้แทนที่จะมีสุขภาพดีครับ กลับสุขภาพแย่อย่างคาดไม่ถึงครับ โดยปกติแล้วเนี่ยเราอยากจะมี เอช ดี แอล ที่ชื่อว่าเจ้าไขมันดีเนี่ยสูงๆ ถูกต้องไหมครับ ซึ่งผมบอกงี้ฮะ การออกกำลังกายหรือว่าการดูแลร่างกายอะไรก็ตามเนี่ยจะไม่ทำให้ เอช ดี แอล ท่านเพิ่มขึ้นมากนักหรอก สิ่งที่สำคัญคือท่านต้องทานไขมันดี ดังนั้นก็ตาม ดังนั้นนะครับ ใครก็ตามนะครับที่ลดน้ำหนักแบบคุมไขมันแบบเคร่งเลยเนี่ยโอกาสที่ เอช ดี แอล สูงเนี่ยจะน้อยมากๆ และจะทำให้มีภาวะฮอร์โมนผิดปกตินะครับ ดังนั้นควรทานไขมันดีให้ถูกต้องพอสมควรนั่นเองนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าทานเท่าไหร่ก็ได้ และต้องเลือกให้ถูกต้องนะครับ อย่างในภาพนี้จะแบ่ง good fat สีเขียว bad fat สีส้มๆแดงๆเนี่ยนะครับ good ก็คือดี bad ก็คือเลวตรงไปตรงมานะครับ good fat มีอะไรบ้าง ก็คือไขมันจากธรรมชาติครับ ไม่ว่าจะเป็นเนยแท้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไขมันจากสัตว์ หรือว่าพวกกลุ่มน้ำมันหมูน้ำมันวัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกะทินะครับที่มาจากธรรมชาตินะครับ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น avocado oil นะครับ น้ำมันมะกอกสกัดเย็น fish oil แล้วก็ไขมันดีจากไข่ ที่เรามักได้รับข้อมูลนะครับที่บอกว่าห้ามทานไข่วันละกี่ฟองกี่ฟองนู่นนี่ ซึ่งจริงๆแล้วมันดีมากๆนะครับ ถ้าท่านจะกลัวการทานไข่ ท่านไปกลัวการทานขนมหวานดีกว่านะครับ ไปกลัวการทานพิซซ่า ไปกลัวการทานแฮมเบอร์เกอร์ดีกว่านะฮะ อย่ามากลัวคนดีครับ ไปกลัวคนเลวกลัวคนร้ายมากกว่า เราสับสนกับความรู้ที่ถูกต้องมานานแล้ว ส่วนเรื่องไขมันเลวล่ะ ไขมันเลวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันพืชที่เขาเรียกว่าผ่าน process หรือผ่านกระบวนการต่างๆนะครับ น้ำมันพวกแบบน้ำมันขวดใสอ่ะ พวกนี้เราต้องระมัดระวัง เนยเทียมมาการีนต่างๆ เราต้องระมัดระวังนะครับ หรือว่าอาหารที่ทอดด้วยไฟแรงนะครับ หรือถ้าเกิดเราไปเลือก olive oil หรือน้ำมันมะกอกผิด แทนที่จะเลือก extra virgin นะครับ คือแบบบริสุทธิ์มากๆ ไปเลือกแบบ mild ไปเลือกแบบรุ่นธรรมดาที่แบบโดนความร้อนสูงได้ พวกนี้ถือว่าเป็นผ่าน process food ไม่แนะนำนะครับ ผ่าน process หมดนะครับ ก็แนะนำฝั่งสีเขียวส่วนสีแดงไม่ค่อยแนะนำนะครับ การที่เราพลาดบ้างทานนิดๆหน่อยๆ เอ้ยงี้มันไม่ทำให้เราตายหรอก แต่เพียงว่าอย่าพลาดทุกวันทุกมื้อแบบนี้ท่านมีปัญหาแน่นอนนะครับ อันนี้คือ trick เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ผมสอนอยู่ใน วี พี ครับ ถ้าท่านสนใจที่จะลุยไปกับเพื่อนๆใน วี พี ครับเป็นพันๆคนนะครับ ท่านสามารถ add ไปที่ Line at Doctor Top Store เพื่อขอราคาพิเศษได้นั่นเองนะครับ ส่วนท่านที่สนใจที่จะแบบเฮ้ยเรียนคลาสเล็กๆน้อยๆก่อน ท่านลองกดดูที่ตะกร้านี้ครับ จะมีซีรีส์เล็กๆ ให้ท่านลองเรียนดูสักหนึ่งชั่วโมงนะครับ ราคาเนี่ยก็เหมือนซื้อหนังสือเล่มหนึ่งแถมตอนนี้มีลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ด้วยนะครับ คูปองหมดแล้วหมดเลยนะครับ โอเคครับ การลงทุนครั้งนี้ผมมั่นใจว่าจะทำให้ชีวิตท่านเปลี่ยนไปแน่นอนครับ ไปลุยกัน